สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับเป็นการทดสอบความร้อนนะครับ โดยใช้ CPU เป็น Core i7 13700K นะครับติดตั้งลงบน Motherboard Z690D4U นะครับแล้วก็ RAM EPC UDIMM DDR5 32 GB ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ ทดสอบความร้อนนะครับโดยใช้ชุดน้ำของทาง Dynatron L3 ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ ติดตั้งพัดลมเดิมนะครับ ทั้ง 3 ตัวบริเวณตรงนี้นะครับ พัดลมเดิมของ Sink L3 Dynatron ครับผม แล้วก็เพิ่ม พัดลม Dynatron รอบสูงนะครับอีก 3 ตัวช่วยระบายความร้อนออกนะครับผม แล้วก็การเชื่อมต่อนะครับ เสียบเข้าที่ โมเล็ก2 พิน ทั้งปั๊มแล้วก็พัดลมนะครับเพื่อให้รอบการทำงานนะครับ เป็นรอบสูงสุด ตามนี้ครับผม แล้วก็เรามาดูสายนะครับที่เชื่อมต่อตอนนี้ครับผม ก็เป็นสาย HDMI นะครับ ออกที่พอร์ต HDMI สำหรับการใช้งานกราฟิกบน CPU นะครับ เรามาดูที่หน้าจอบ้างนะครับผม ทดสอบโดยใช้ซอฟต์แวร์ของทาง Burn-In ใช้ burn ในส่วนของตัว 2D 3D นะครับ CPU แล้วก็ GPU Memory ครับผม แล้วก็ถัดมามาดูที่ในส่วนของตัว Task Manager นะครับ การทำงานของ CPU นะครับจะอยู่ที่ 100% แล้วก็กราฟิกนะครับผม ของตัวกราฟิก 770 นะครับ บน CPU ครับผมอันนี้ก็ดึงมาทำงานนะครับ 100% ด้วยกันนะครับผม ตอนนี้การทำงานนะครับก็จะมีในส่วนของ Core CPU 16 17 18 แล้วก็ 19 นะครับอันนี้ก็จะมี drop ลงมาบ้างนะครับผม ถัดมาเรามาดูที่ในส่วนตัวทดสอบโดยใช้ Core Temp Software ดูความร้อนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Power Package วิ่งอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าๆครับผม 200 ต้นๆนะครับถึง 220 แล้วก็มาดูในส่วนของตัวที่เป็น Max Temp กันบ้างนะครับ ในส่วนของคอที่ 1 ถึงคอที่ 7 นะครับก็จะอยู่ที่ 100 องศา ถัดลงมานะครับก็จะ 90 กว่าๆนะครับ ตามภาพเลยครับผม ในส่วนของโหลดก็จะอยู่ประมาณ 90 กว่าๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลของการทดสอบ Sink Dynatron L3 กับ CPU นะครับ i7 13700K ครับผมที่ทดสอบโดย ใช้พัดลมเดิม 3 ตัว กับติดตั้งพัดลม Dynatron รอบสูงอีก 3 ตัวครับผม สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ